สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ตื่นเช้ามาค่ะ สิพาลงท่งลงท่าค่ะ พี่น้อง อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง ยามเช้าตี 5 ตก 6 โมงนี่ค่ะ พี่น้อง ชาวบ้านชาวไร่ค่ะ พี่น้อง เพิ่นพากันลงท่งลงท่าหาส่ามข้าวส่ามน้ำ หว่านปุ๋ยหว่านกล้าเนาะค่ะ พี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไป เอิ้นอิหยัง ไปกู้ผักเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าหลังจากฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนเลยค่ะ พี่น้อง ก็จะเป็นน้ำหงอ้อเจาะแอะแจะจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้อง ปีนี้เนาะค่ะ พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอราศีสไลยค่ะ พี่น้อง ฝนฟ้าดีมากๆ เลยค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ในช่วง 3-4 มื้อที่เยาขึ้นมาอยู่บ้าน มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องนี่ค่ะ พ้อฝนทุกมื้อค่ะ อากาศดีไม่ร้อนค่ะ พี่น้อง ยามนอนกลางคืนนี่ต้องห่มผ้าเด้อค่ะ พี่น้อง บ่คืออยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเฮาเด้อค่ะ เปิดแอร์เปิดหยังนะคะ พี่น้อง อยู่นี่ต้องห่มผ้าค่ะ พัดลมบ่ต้องเปิดเลยค่ะ พี่น้อง อากาศเย็นสบายมากๆ เลยนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวกำลังเกิดเนาะค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าเป็นหยังคือต้องส่ามข้าวค่ะ นาหว่านค่ะ พี่น้อง ถ้าเป็นข้าวนาหว่านต้องส่ามค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวนาดำเนาะค่ะ ปักดำแบบมื้อนั้นที่พ่อพาตกกล้านะคะ พี่น้อง ก็จะบ่ต้องส่ามยาก เพราะว่าเฮาสามารถกะระยะของต้นกล้าได้เลยค่ะ แต่ว่าการหว่านข้าวค่ะ พี่น้อง เฮาต้องโปรยลงไปค่ะ โปรยลงไป บางหม่องก็เกิด บางหม่องก็บ่เกิด บางหม่องก็เกิดห่างแหน่ เกิดถี่แหน่เนาะค่ะ พี่น้อง เฮาก็อยากได้ข้าวหลาย ด้วยความที่เฮาเป็นคนนาน้อยค่ะ บ่มีนาหลายเนาะค่ะ พี่น้อง ก็เลยต้องส่ามข้าว พ่อก็เลยพาทั้งลูกทั้งหลานมาค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาส่ามข้าว ลูกสาวเยา ลูกชายเยาก็มาค่ะ พี่น้อง มาส่ามเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเบิ่งติล่ะค่ะ พี่น้อง ฝนตก น้ำหงตามทางออเจาะแอะแจะเลยค่ะ พี่น้อง น้ำเต็มหนองเต็มหยังเลยค่ะ พี่น้อง นี่คือบรรยากาศแบบบ้านๆ เนาะค่ะ พี่น้อง วิถีชีวิตชาวนาช่วงนี้ที่มาอยู่บ้านเนาะค่ะ พี่น้อง จะถ่ายทอดความเป็นชาวนา วิถีชีวิตการเฮ็ดนาเนาะค่ะ พี่น้อง เพราะว่าน้อยนักน้อยหนาที่เฮาสิเห็นแบบว่ามีตกกล้า มีหว่านข้าวนะคะ พี่น้อง ส่วนมากจะไถนาหุดดินไงแก่นๆๆๆ แล้วหว่านใส่ดินแห้งๆ เลยเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้คือทางไปบ้านน้อยเยาเนาะค่ะ บ้านที่เยาปลูกไว้นะคะ พี่น้อง ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่จะพาไปส่ามข้าวส่ามน้ำค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว คือโบราณเพิ่นว่าเนาะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดว่าอีสานแล้งสิจูงแขนมาเบิ่ง คือเพิ่นว่านี่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากมาฮอดแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง ก็มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานี่ นาที่จะมาส่ามข้าวเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ นาที่จะมาส่ามข้าว บรรยากาศกับลูกสาวนะคะ ตอนนี้หนูบ่ได้ใส่เสียงสดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้าๆ จะมีเสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้านของอิหยัง เพิ่นสิเปิดให้ลูกบ้านฟังเนาะค่ะ ข่าวสารต่างๆ เนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ พาลูกพ่อก็แบกบักจกค่ะ พี่น้อง ย่างตามคันแทนา ภาพแบบนี้นะคะ พี่น้อง บางคนก็สิบ่ค่อยได้เห็นเนาะค่ะ ก็อยากให้ได้เห็นได้เบิ่งค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งอนาคตข้างหน้าค่ะ เขาเจ้าใหญ่มาค่ะ พ่อใหญ่พาแบกบักกระจกย่างอ้อมนา พามาส่ามข้าวเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ หม่องใดที่มันห่างค่ะพี่น้องก็จะเห็นเป็นน้ำเหลืองๆเนาะค่ะพี่น้องนะคะ นี่หม่องที่เฮาต้องส่ามค่ะ หม่องใดที่มันแบบว่าเสมอกันนี่ก็จะเขียวราบไปเลยค่ะพี่น้อง นี่คือแบบว่าข้อเสียของการเฮ็ดนาหว่านเนาะค่ะ ผลผลิตก็สิได้บ่เต็มที่ค่ะพี่น้อง ก็เพราะว่ามันหว่านบ่เสมอกันนี่ค่ะ นี่พ่อลาวก็เบิ่งคันแทนา เบิ่งหญ้าค่ะ ขุดหญ้าตามหัวหญ้าตามมุมคันแทขึ้นมาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่ต้องมาส่ามนี่ค่ะพี่น้อง ก็ต้องถอนต้นข้าวที่หม่องใดมันห่างนี่ค่ะ พ่อลาวก็จะถอนต้นข้าวค่ะ ถอนต้นข้าวหม่องใดห่างๆแหน่ ถอนให้หลานเนาะค่ะพี่น้อง ถอนให้เยาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยถ่ายคลิปแล้วก็สิลงไปซอยเนาะค่ะพี่น้อง ลูกๆนะคะ ลูกๆนี่เอามาฝึกค่ะพี่น้อง ภายภาคหน้าจั่งใดก็คือชีวิตชาวนา สายเลือดชาวนาก็ต้องเฮ็ดอยู่ดีล่ะค่ะพี่น้อง แม่นสิเรียนจบสูงปานใดก็ต้องหนีบ่พ้นชีวิตชาวนาเนาะค่ะ ก็เลยเอามาเบิ่งมาหัดมาให้เฮ็ดค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้ซึมซับความเป็นเลือดชาวนาค่ะพี่น้อง จั่งใดเลือดก็คือเลือดคือเก่าค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาวก็สิย่างมาส่าม ลูกสาวเฮ็ดงานดีดีค่ะพี่น้อง ถอนกล้าไวๆ ปักดำไวๆค่ะ ลูกสาวนี่ค่ะ นี่ค่ะ พ่อลาวก็จะดึงให้เนาะค่ะ ก็สอนวิธี ก็สิบอก สิกล่าวว่าให้ปักหม่องหั้นหม่องนี้ ให้ดึงจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ลาวก็คือเหมือนกับว่าถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เฮานะคะพี่น้อง เพราะว่าเยานี่อยู่กรุงเทพฯตลอด บ่ค่อยได้เฮ็ดไร่ไถนา สิบ่ค่อยได้รู้ว่าเฮ็ดนาหว่าน นาดำ แล้วก็การปักดำเป็นจั่งใด ก็อาศัยถามพ่อล่ะค่ะพี่น้อง ก็คือการปลูกหอมแดงคือกันค่ะ เผื่อวันหนึ่งเฮามาเฮ็ดสวนหอมแดงก็สิได้ถามเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าลาวล้มหายตายจากไปหรือว่าบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ถ่ายทอดหรือว่าสืบสานการปลูกหอมแดงนะคะพี่น้อง แล้วก็การทำนานี่ค่ะ ลูกชายก็มาซอยนะคะพี่น้อง นี่ยามเช้าๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ณ ตอนนี้เป็นเวลาที่เยาถ่ายคลิปนี่ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆค่ะ ปลุกเด็กน้อยขึ้นมาค่ะ สองคนนี่ค่ะ ปกติเด็กเขาจะนอนตื่นสาย เพราะว่าเป็นวันหยุดวันหยังจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ พ่อลาวก็ปักดำ ปักดำเนาะค่ะพี่น้อง หม่องใดมันห่างลาวก็ถอนต้นข้าวขึ้นมา มาให้ดำหม่องมันบ่มีข้าวนะคะ นี่ค่ะ หม่องน้ำ เห็นน้ำหลายๆนี่คือข้าวน้อยค่ะ ทางเขียวๆทางพุ้นนี่ก็คือแบบว่ามันขึ้นเสมอกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะชีวิตชาวนาเนาะค่ะ มาถ่ายทอดความเป็นอยู่ ความให้เห็นการเฮ็ดนาแต่ละเม็ด นาหว่าน นาดำ วิธีตกกล้านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ่ายทอดซึมซับมาให้เบิ่งให้เบิดเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตไปซอยพ่อซอยเด็กน้อยเนาะค่ะ ก็สิให้เบิ่งภาพไปเรื่อยๆจักคราวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือนี่ลาวกำลังบอกวิธีเฮ็ดวิธีทำเนาะค่ะพี่น้อง ว่าให้ถอนหม่องหั้นหม่องนี้ แนะนำเบิดค่ะ พ่อลาวก็ดีหลายค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ช่วงนี้หลังจากนี้ค่ะพี่น้อง ก็มื้ออื่นก็สิไปกรุงเทพฯกรุงไทยแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นชีวิตในกรุงเทพฯแล้วเด้อค่ะ ชีวิตแบบบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็สิบ่ค่อยได้เห็นแล้ว อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเอาไว้เบิ่งเจ้าของนำ ก็ลงไว้เบิ่งเจ้าของนำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาข้าวเขียวขจี จักหน่อยอีกบ่กี่เดือนก็เป็นทุ่งรวงทองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวหลังจากข้าวเขียวนี่ค่ะพี่น้อง อีกบ่กี่เดือนก็จะเป็นทุ่งรวงทอง ข้าวสีเหลืองอร่ามเต็มท้องไร่ท้องนาค่ะพี่น้อง นี่คือชีวิตวิถีบ้านๆ ของอีสานบ้านเราจ้า